แม่ ก้าเลือดของแม่วันนี้ได้อยู่ตี้ 99 เกณฑ์ปกติอยู่ในช่วงตี้ 70 จ๋นเถิง 100 วันนี้ก็ถือว่าปกติอยู่นะเจ้า ต๋อนติ๊ดทะแล้วเนี่ย หลังจากตี้ว่าเป๋นงานวัดติดต่อกั๋น 3 วันเนาะ ก็มีก๋านกิ๋นขนมพ่อง แล้วก็ช่วงนี้มันหน้าฮ้อน ผลหมากรากไม้ บ่ว่าจะเป๋นมะม่วงกา เป๋น เดี๋ยวหน้อยก็จะมีทุเรียนมาละ อี้เนี่ย เนี่ยค่ะ ผลไม้หมู่นี้เนาะ ก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างจะนักหน้อย ฉะนั้นก็จะเป๋นกลุ่มเสี่ยงหน้อย เนี่ยคือประมาณว่าน้ำตาลขึ้น ถ้าอยู่ในช่วงเกณฑ์ปกติแบบเนี้ยอยู่ก็ถือว่าโอเคนะ จะใดก็ต๋ามนะเจ้า เฮาก็จะต้องปรับเปลี่ยนหมู่อาหารก๋านกิ๋นตวย ก๋านออกก๋ำลังก๋ายตวย ก๋านนอนหลับตวยนะเจ้า แล้วก็หมั่นเจาะเลือดตรงตี้ป๋ายมือนะคะ ยิ่งบ่อยยิ่งดีนะ เฮาจะได้ฮู้ว่า เอ๊ะ ใน 1 สัปดาห์เนี่ย มีก๋านเปลี่ยนแปลงอะหยังพ่องเนาะ เพื่อจะได้นำไปสู่ก๋านพยายามปรับเปลี่ยนหื้อระดับน้ำตาลน่ะอยู่ในเกณฑ์ตี้ว่าปกติอยู่ตลอดเนาะ ใผก็ต๋ามตี้ว่ามีปัญหาเป๋นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนะเจ้า หรือว่าเป๋นเบาหวานแล้วน้ำตาลคุมบ่ได้นี่นะ มันก็จะเป๋นอันตราย เนี่ยคือเกิดภาวะเสี่ยงต่อก๋านตี้มีระดับน้ำตาลสูงได้เนาะ นั่นก็คือ อย่างเช่น เป๋นไตจากโรคเบาหวานนะแม่ ตี้เฮาสัมผัสเอาหนามาหั้นน่ะ ก็คือเริ่มแรกเปิ้นก็เป๋นโรคไตจากโรคเบาหวาน คือน้ำตาลคุมบ่ได้นะ แล้วก็อาจจะมีจอประสาทต๋าเสื่อมจากโรคเบาหวาน แล้วก็นี่ก็มีอาก๋านเหน็บชาจากโรคเบาหวาน ฉะนั้นผู้สูงอายุทั้งหลายเนาะ ก๋านตี้ว่ามีเหน็บชาเนี่ย อย่าลืมปาคุณป้อคุณแม่คุณเนี่ยค่ะ ไปตรวจสุขภาพตวย เพราะว่าหนึ่งในหั้นนี่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดค่อนข้างจะสูง โดยตี้ว่าบางคนเนี่ย ตึงบ่เกยเจาะกำแล้วก็มีนะแม่ มันก็บ่ฮู้เนาะว่า เอ๊ะ มันน้ำตาลมันมีปัญหาก่อหรือว่าจะใดเอี้ย แต่ถ้าเฮาได้ทำก๋านเจาะอยู่ตลอดเวลา เฮาจะได้ฮู้ แล้วก็นี่ก็จะได้ปรับเปลี่ยนก๋านดำรงชีวิตของเฮาไปนะเจ้าเนาะ ก็ถือว่าโอเคแม่